ค่ะ ต่อไปก็จะเป็นรายการประเภทของเงินหักนะคะ เราจะเข้าไปที่ปุ่มเงินหักค่ะ จากนั้นเราจะใส่เป็นวันที่ 0 สักครู่นะคะ เราจะใส่เป็นวันที่ 01/02/2558 ถึง 28/02/2558 นะคะ จากนั้นให้เรากดปุ่มโอเคค่ะ ค่ะ เมื่อเข้ามาแล้วเราจะเข้าไปที่เพิ่มหรือ F3 นะคะ รหัสพนักงานคือ 02 ค่ะ 02 โปรแกรมก็จะดึงชื่อมาให้คือ นายจริงดีพร้อมนะคะ ส่วนวันที่เราจะใส่เป็นวันที่ของสิ้นเดือนค่ะ 28/02/58 รหัสประเภทเงินหักเราก็จะใส่จุด ในที่นี้เราจะหักเป็นขาดงานนะคะ รหัสคือ ABS จำนวนคือ 500 บาท ค่ะ เมื่อใส่เสร็จแล้วเราก็จะกด F10 บันทึกค่ะ ในที่นี้เราจะหักเงินเดือนพนักงานเพียงแค่คนเดียวนะคะ จากนั้นให้เรากดปุ่ม Escape ออกค่ะ ค่ะ ก็จะได้รายการเงินหักพนักงาน 1 คนนะคะ จากนั้นให้กดปุ่ม Escape ออกค่ะ ค่ะ ก็เสร็จแล้วนะคะสำหรับรายการเงินหักค่ะ ขอบคุณค่ะ